ตอนที่สามร้อยสามสิบเจ็ด ชิงอันดับ การต่อสู้รอบต่อไปคือระหว่างหมิงตงและซ่างกวนหยุนเฟิงอ หลังจากการหยุดพักระยะสั้นสังเวียนก็กลับสู่สภาพปกติ หมิงตงได้รับอนุญาตให้เข้าไปในประตูมิติ อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะข้ามเข้าไป เจี้ยนเฉินก็ดึงเขามาข้างๆเจี้ยนเฉินมองหน้าซ่างกวนหยุนเฟิงอและพูดเตือนเขาหมิงตงกำหมัดแน่นจิตสังหารเป็นประกายวาววับขึ้นมาในแววตาของหมิงตงเป็นประกายขณะที่เขาพูดว่าไม่ต้องกังวลฉินเซียวใจดีกับพวกเรามากข้าหมิงตงจะแก้แค้นแทนเขาเองจากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในสังเวียน ซ่างกวนหยุนเฟิงอเป็นชายวัยกลางคนที่ดูเรียบร้อยราวกับว่าเขาเป็นบัณฑิตที่ชาญฉลาดดวงตาของเขาสั่นไหวเมื่อเห็นเจี้ยนเฉินและหมิงตงพูดคุยกันหัวใจของเขาเริ่มเต้นเร็วขึ้นด้วยความลังเลบางอย่างในที่สุดเขาก็กัดฟันและก้าวเข้าสู่สังเวียนอย่างสง่างาม คู่ต่อสู้ทั้งสองเข้าสู่สังเวียนอย่างรวดเร็วหมิงตงจ้องมองซ่างกวนหยุนเฟิงอสายตาของเขาเปิดเผยความแค้นทั้งหมดสิ่งนี้ทำให้ซ่างกวนหยุนเฟิงอรู้สึกตกใจเล็กน้อยก่อนที่จะมีสีหน้าที่จริงจังมากขึ้นในอดีตเขาและเจี้ยนเฉินเคยมีความขัดแย้งกันเล็กน้อยและเจี้ยนเฉินกับหมิงตงก็มีข้อตกลงที่ดีซึ่งกันแอละกันทำให้เขาสามารถสรุปได้จากข้อเท็จจริงนี้ว่าเจี้ยนเฉินขอให้หมิงตงกำจัดเขา เริ่มการต่อสู้ผู้ประกาศตะโกนเสียงดังโดยไม่ลังเลหลังจากได้ยินประกาศหมิงตงก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและบินไปยังซ่างกวนหยุนเฟิงอทันที ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ไม่นานหลังจากการแข่งขันเริ่มขึ้นซ่างกวนหยุนเฟิงอก็รีบส่งเสียงร้องออกมาทันทีเขาได้เห็นการต่อสู้ระหว่างหมิงตงและคาซอด้าเฟยด้วยตาตัวเองเขารู้ว่าหมิงตงแข็งแกร่งเกินกว่าที่เขาจะเป็นคู่ต่อสู้ได้หมิงตงไม่มีความตั้งใจที่จะไว้ชีวิตซ่างกวนหยุนเฟิงอเขาปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเขาทันทีพร้อมกับพลังเซียนที่ระเบิดร่างของซ่างกวนหยุนเฟิงอขณะที่เขาใช้กระบี่ทะลวงออกไปในเวลาเดียวกันกระบี่ที่ทรงพลังปรากฏตัวและกดเข้าที่ร่างของซ่างกวนหยุนเฟิงอทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขาติดอยู่ในโคลนตมที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ทักษะการต่อสู้ระดับปฐพีซ่างกวนหยุนเฟิงอพูดอย่างตกตะลึงเขาไม่รู้ว่าหมิงตงจะมีการโจมตีเช่นนี้และไม่คิดว่าเขาจะคุ้นเคยกับทักษะจนถึงขั้นที่ว่าเขาสามารถใช้มันได้ทันที กระบี่ของหมิงตงกระแทกลงบนหัวของซ่างกวนหยุนเฟิงออย่างหนักและความเร็วที่ครอบงำซึ่งทำให้เขาไม่สามารถป้องกันหรือต่อต้านการโจมตีของหมิงตงได้ ในเวลาเดียวกันม่านพลังก็พังลงมาราวกับม่านจากสวรรค์โดยแยกหมิงตงและซ่างกวนหยุนเฟิงอออกจากกัน การโจมตีของหมิงตงชนเข้ากับกับม่านพลังด้วยเสียงดังกึกก้องแต่พลังงานจากคลื่นกระแทกถูกดูดซึมเข้าสู่ม่านพลังเหมือนก้อนกรวดในมหาสมุทรโดยไม่มีร่องรอยความเสียหาย เมื่อหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันยอมรับความพ่ายแพ้ คู่ต่อสู้อีกคนถูกห้ามไม่ให้ทำการโจมตีใดๆได้อีกหมิงตงจึงเป็นผู้ชนะ มีเสียงดังขึ้นขณะที่ประตูมิติของทั้งสองด้านถูกเปิดออกหมิงตงจ้องซ่างกวนหยุนเฟื่องออย่างฉุนเฉียว เขาถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ก่อนที่จะเดินกลับไปที่ประตูมิติทันที ซ่างกวนหยุนเฟื่องอถอนหายใจอย่างโล่งอก เขารู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งสำหรับการป้องกันครั้งที่สองจากหมิงตง หากไม่ใช่เพราะม่านพลังเขาอาจจะถูกสังหารโดยการโจมตีของหมิงตงและคงจะไม่มีชีวิตอยู่เพื่อดูตัวเองกำลังเดินออกจากสังเวียน ซ่างกวนหยุนเฟื่องอจ้องมองด้วยความกลัวขณะที่เขาถอยห่างจากหมิงตงก่อนที่จะเดินกลับไปที่ประตูมิติของเขาอย่างเศร้าใจ เขาใช้เวลาบ่มเพาะมานาน สี่สิบ ปีเพื่อที่เขาจะได้รับพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ แต่เขาไม่คิดว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า สามสิบ ปีจะสามารถบังคับให้เขาอยู่ในสภาวะที่น่าสังเวชเช่นนี้ได้ รอบถัดไปคือการต่อสู้ระหว่างฉินจีและซาเอีย แม้ว่าฉินจีจะมียุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎแต่เขาก็ไม่สามารถใช้มันในการแข่งขันครั้งนี้ได้เนื่องจากม่านพลังที่วางอยู่บนเขาถูกจำกัด การแข่งขันนั้นสั้นมากเนื่องจากฉินจีไม่สามารถทำร้ายซาเอียได้เลยเพราะเขามีชุดเกราะธาตุแสง ทำให้ซาเอียเป็นผู้ชนะ รอบสุดท้ายคือการต่อสู้ระหว่างอาริเดียและปาหลีตง ทั้งคู่เป็นผู้ชายที่มีร่างกายแข็งแรงกำยำปาหลีตงเป็นเซียนปฐพีวัฏจักรที่ห้าการต่อสู้กินเวลานานครึ่งชั่วยาม ในที่สุดปาหลีตงก็เอาชนะอาริเดียได้สำเร็จ ดังนั้นสี่คนที่แข็งแกร่งที่สุดก็ได้รับการจัดอันดับ เจี้ยนเฉิน หมิงตง ซาเอียและปาหลีตง หลังจากเวลาพักผ่อนหนึ่งวันการแข่งขันรอบใหม่ก็เริ่มต้นทันที การจับคู่ถูกตัดสินไว้แล้วรายชื่อของผู้เข้าแข่งขันจึงถูกประกาศสิ่งที่ทำให้ทั้งหมิงตงและเจี้ยนเฉินรู้สึกเศร้าหมองก็คือพวกเขาต้องเจอกันในที่สุด ซาเอียถูกจับคู่กับปาหลีตงที่มียุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎเช่นกัน บนสังเวียนเจี้ยนเฉินและหมิงตงต่างก็จ้องมองหน้ากันอย่างช่วยไม่ได้ โชคชะตาได้เล่นตลกกับพวกเขาและสวรรค์ได้สร้างเรื่องตลกครั้งสุดท้ายด้วยราคาแสนแพง วันนี้จะจบลงด้วยการจัดตั้งสองคนที่แข็งแกร่งที่สุด ถ้าเจี้ยนเฉินและหมิงตงไม่ต้องมาสู้กันเองมันจะมีโอกาสที่ดีสำหรับพวกเขาที่จะเป็นที่หนึ่งและสอง เนื่องจากความประสงค์ของสวรรค์ หนึ่งในสองคนจะถูกกำจัด เริ่ม ผู้ประกาศตะโกนแต่ไม่มีใครเคลื่อนไหว หมิงตงเจ้าแข็งแกร่งมากข้าเชื่อว่าเจ้าจะสามารถเป็นอันดับหนึ่งได้ อย่าทำให้ข้าผิดหวัง เจี้ยนเฉินพูดเขามีความตั้งใจที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ที่นี่ เขารู้อยู่ในใจว่าถ้าเขาไม่มีปราณกระบี่สีฟ้าม่วงเขาคงไม่มีทางชนะหมิงตงได้เพราะยังไงหมิงตงก็เป็นเซียนปฐพีธาตุลมวัฏจักรที่หกและมีความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะการต่อสู้มายาพริบตาดีกว่าเขา เมื่อเทียบกับหมิงตงเจี้ยนเฉินคงไม่มีโอกาสชนะ ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ อัญประกาศคู่ ในเวลาเดียวกับที่เจี้ยนเฉินกำลังจะเปิดปากเพื่อยอมรับความพ่ายแพ้ หมิงตงกลับชิงพูดขึ้นมาเสียก่อน หมิงตงหัวเราะเมื่อเห็นสีหน้าประหลาดใจบนใบหน้าของเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินพลังของเจ้าไม่อ่อนแอไปกว่าข้าเลย ข้าเชื่อว่าเจ้าสามารถคว้าอันดับแรกได้ ฉะนั้นอย่าทำให้ข้าผิดหวัง อัญประกาศคู่ เจี้ยนเฉินตอบด้วยรอยยิ้มว่า หมิงตงมันไม่ใช่เรื่องยากที่เจ้าจะเป็นที่หนึ่ง ทำไมเจ้าให้โอกาสนั้นกับข้า อัญประกาศคู่ เพราะเจ้าต้องการมันมากกว่าเจี้ยนเฉินลุงเทียนบอกกับข้าว่าใครก็ตามที่ได้อันดับหนึ่งในงานชุมนุมกลุ่มทหารรับจ้างจะมีสิทธิ์บ่มเพาะในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเมืองทหารรับจ้างเป็นเวลาครึ่งปี เจี้ยนเฉินเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าอยู่ที่จุดสูงสุดของเซียนปฐพีวัฏจักรที่หกแล้วข้าสามารถตัดผ่านเป็นเซียนสวรรค์ได้ทุกเมื่อ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์จึงไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรมากสำหรับข้า ในทางกลับกันเจ้าอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างออกไป หมิงตงพูดอย่างจริงจัง เจี้ยนเฉินยิ้มกว้างมากขึ้นในตอนนี้ ขอบใจมากหมิงตงเมื่อเจ้าให้โอกาสแก่ข้าข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังเด็ดขาด ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของเจ้า หมิงคงหัวเราะ สิ่งที่หมิงตงไม่รู้ก็คือเมื่อเขายอมแพ้ในการแข่งขัน ผู้คนมากมายต่างโกรธเคืองและการสาปแช่ นั่นเป็นเพราะทุกคนลงเดิมพันข้างหมิงตงว่าเขาจะเป็นอันดับหนึ่งในการแข่งขัน เมื่อพวกเขาวางเดิมพันทั้งหมดของพวกเขาไว้ข้างหมิงตงและตอนนี้พวกเขาเห็นว่าเขายอมรับความพ่ายแพ้ เงินที่พวกเขาวางเดิมพันไว้จึงหายวับไปกับตา บทสรุปสุดท้ายระหว่างเจี้ยนเฉินและหมิงตงนั้นไกลเกินกว่าที่ทุกคนคาดคิดไว้ เฉพาะคนที่มีความคุ้นเคยกับทั้งสองที่ยิ้มแย้มแจ่มใส พวกเขารู้ว่าหมิงตงและเจี้ยนเฉินอยู่ด้วยกันมาระยะหนึ่ง พวกเขารู้ว่าถึงหมิงตงจะแข็งแกร่งมาก เขาก็มักจะปฏิบัติต่อเจี้ยนเฉินในฐานะผู้นำเกือบจะเหมือนกับว่าเจี้ยนเฉินเป็นเจ้านาย ผู้คนนับล้านในเมืองรับจ้างเริ่มพูดคุยกันเองเนื่องจากทุกคนที่ลงเดิมพันข้างหมิงตงรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก พวกเขาเอะอะโวยวายจนเซียนสวรรค์คนหนึ่งให้ความเห็นว่าเจี้ยนเฉินก็ไม่ใช่คนที่อ่อนแอเลยแอละมันก็มีข้อพิสูจน์คือตอนที่เขาตัดหัวคารากาโดยไม่มีใครทันตั้งตัว หลังจากนั้นทุกคนที่แสดงความไม่พอใจในความพ่ายแพ้ของหมิงตงก็เงียบลง สำหรับคนที่วางเงินก้อนใหญ่ไว้ข้างหมิงตง พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่ก้มศีรษะและหมกมุ่นในความเศร้า ไม่ว่าเสียงพูดคุยจะดังเพียงใดคนในสังเวียนก็ไม่ได้ยินเพราะกำแพงกั้นเสียงพิเศษจากม่านพลัง หมิงตงและเจี้ยนเฉินจึงไม่ได้ยินเสียงโวยวายอะไรเลย หลังจากนั้นซาเอียและปาหลีตงก้าวเข้าสู่สังเวียน ซาเอียเป็นเซียนปฐพีวัฏจักรที่หกและมีทักษะการต่อสู้อยู่บางส่วน ปาหลีตงเป็นเซียนปฐพีวัฏจักรที่สี่แต่เขามียุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎถึงกระนั้นสิ่งนี้จะไม่ได้ผลอะไรมากเมื่อเทียบกับชุดเกราะธาตุแสงของซาเอียซาเอียยังสามารถรักษาตัวเองด้วยพลังเซียนธาตุแสง การต่อสู้นั้นใช้เวลาไม่นานนักผลก็คือซาเอียนักรบธาตุแสงเป็นผู้ชนะ รอบชิงชนะเลิศขององค์การแข่งขันและสิ่งที่สำคัญที่สุดจะเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้นเพราะนี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายซึ่งผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในงานชุมนุมกลุ่มทหารรับจ้างและจะได้รับเกียรติโดยถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งทหารรับจ้าง ในช่วงเวลาพักที่เหลือเจี้ยนเฉินไม่สนใจการหยุดพักและใช้ความพยายามทั้งหมดของเขาในการทำความเข้าใจกับทักษะมายาพริบตาเขาได้เรียนรู้ทักษะขโมยชะตาสวรรค์และพยายามจนบรรลุขั้นแรกและสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้ถึงสามเท่านี่เป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจของเจี้ยนเฉินดังนั้นเขาไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการศึกษาทักษะขโมยชะตาสวรรค์อีกต่อไปเพราะมันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะบรรลุขั้นที่สองในระยะเวลาอันสั้นแม้ว่าเขาจะได้รับความเชี่ยวชาญในขั้นที่สองอย่างใดก็ตามความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาจะไม่แตกต่างกันมากเนื่องจากความแข็งแกร่งของเขาจะเพิ่มเป็นสี่เท่าถึงแม้จะมีความแข็งแกร่งของเซียนปฐพีวัฏจักรแรกคูณด้วยสี่แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสู้กับเซียนสวรรค์ นอกเหนือจากผลลัพธ์นั้นเจี้ยนเฉินจึงทุ่มเวลาและความพยายามทั้งหมดเพื่อศึกษาทักษะมายาพริบตาเขาไม่ได้มุ่งเน้นไปกับงานชุมนุมกลุ่มทหารรับจ้างตั้งแต่แรกเพราะเขามีความมั่นใจอย่างมากกว่าเขาจะเป็นผู้ชนะสิ่งที่เจี้ยนเฉินกลัวอย่างแท้จริงคือตระกูลเจียเต๋อและตระกูลชิเขาคาดการได้ว่าเมื่อเขาออกจากเมืองทหารรับจ้างจะมีผู้เชี่ยวชาญจากทั้งสองกลุ่มเข้ามาสังหารเขาและยึดยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎกลับไปความแค้นระหว่างเขากับตระกูลที่มีอำนาจทั้งสองนั้นจะไม่มีวันคลี่คลายเนื่องจากเขาอ่อนแอเกินไป ตอนที่สามร้อยสามสิบแปดเงื่อนไขของซาเอีย ในวันถัดไปผู้คนนับไม่ถ้วนรอคอยการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่ในที่สุดก็กำลังจะเริ่มขึ้นนี่เป็นวันที่ราชาแห่งทหารรับจ้างจะได้รับการสถาปนาการชุมนุมของทหารรับจ้างในรอบ ห้าสิบ ปีใกล้จะถึงช่วงสำคัญข่าวการต่อสู้ระหว่างซาเอียกับเจี้ยนเฉินนั้นเป็นจุดสนใจของบทสนทนาของทุกคนแม้แต่เซียนสวรรค์หลายคนก็มาเฝ้าดูการต่อสู้และพยายามทำนายว่าใครจะชนะในท้ายที่สุดข้อสรุปสุดท้ายคือชายสองคนนั้นมีความแข็งแกร่งที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ซาเอียมีอายุมากกว่า สี่สิบห้า ปีแต่ก็ยังต่ำกว่าอายุ ห้าสิบ ปีด้วยความแข็งแกร่งของเซียนปฐพีวัฏจักรที่หกและเขายังมีพลังเซียนธาตุแสงด้วยเหตุนี้เขาจึงถูกเรียกว่าเป็นอมตะเพราะเขาสามารถรักษาอาการบาดเจ็บที่ตัวเองได้รับข้อได้เปรียบตามธรรมชาติของเขานั้นมากมายและเขาก็ซับซ้อนพอๆกับนักรบธาตุแสงสองคนก่อนหน้านี้ผู้ชมและคู่ต่อสู้ไม่รู้ว่าเขามีทักษะการต่อสู้หรือไม่ทุกคนรู้แต่เพียงว่าเขามีชุดเกราะที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษอย่างไรก็ตามหลายคนก็คาดการณ์ว่าอย่างน้อยที่สุดเขาต้องมีทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ เจี้ยนเฉินน่าจะมีอายุราวๆ ยี่สิบ ปีและด้วยอายุที่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีกับความแข็งแกร่งในฐานะเซียนปฐพีวัฏจักรแรกหรือวัฏจักรที่สองเขาไม่มีพลังธาตุที่ใครสัมผัสได้แต่การโจมตีของเขาเป็นอันตรายอย่างน่าเหลือเชื่อกระบี่ของเขานั้นเร็วมากอย่างไม่น่าเชื่อและทำให้เซียนปฐพีวัฏจักรที่หกไม่สามารถหลบได้ง่ายๆยิ่งไปกว่านั้นเขายังสามารถรักษาความเร็วนั้นไว้ได้เป็นเวลานานโดยไม่รู้สึกถึงผลข้างเคียงขององค์การเคลื่อนไหวเหนือธรรมชาตินี้ และเนื่องจากวรยุทธ์บางอย่างการเคลื่อนไหวของเขาจึงรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อไม่มีใครรู้ว่าเขามีทักษะการต่อสู้หรือไม่แต่เขามีความลับที่ซ่อนอยู่ซึ่งมันสามารถทำลายอาวุธเซียนของเซียนปฐพีวัฏจักรที่หกได้เมื่อเขาใช้แสงสีฟ้าและสีม่วงพลังในการต่อสู้ของเขาก็ทวีคูณขึ้นและหลายๆคนก็คาดการณ์ว่านี่คงเป็นทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ เมื่อข้อมูลเกี่ยวกับจุดแข็งของทั้งสองถูกเปิดเผยทุกคนก็สังเกตเห็นทันทีและภายในวันเดียวกันผู้คนก็เริ่มวางเดิมพันกันอีกครั้งเพราะนี่เป็นรอบสุดท้ายนักพนันทุกคนจึงวางเดิมพันสูงกับการแข่งขันรอบนี้ชายผู้มั่งคั่งหลายคนได้วางเดิมพันเหรียญม่วงสองแสนเหรียญทำให้เงินเดิมพันทั้งหมดมีจำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยล้านเหรียญม่วงเนื่องจากความกำกวมของจุดแข็งของสองนักสู้จำนวนคนที่เลือกข้างเจี้ยนเฉินและซาเอียต่างก็เท่าเทียมกันผู้คนครึ่งหนึ่งวางเดิมพันข้างเจี้ยนเฉินในขณะที่อีกครึ่งวางเดิมพันข้างซาเอีย ห้า ห้ามันช่างมีชีวิตชีวาจริงๆข้าต้องการเดิมพันหนึ่งแสนเหรียญม่วงว่าน้องเจี้ยนเฉินจะเป็นผู้ชนะเทียนมู่หลิงนำเงินออกมาวางเดิมพัน ข้าก็อยากจะวางเดิมพันกับชัยชนะของน้องเจี้ยนเฉินด้วยเงินห้าแสนเหรียญม่วง ชินจีเดินไปข้างหน้าและดึงเงินออกจากเข็มขัดมิติของเขา ข้าต้องการเดิมพันหนึ่งพันเหรียญม่วงกับชัยชนะของเจี้ยนเฉินนั่นคือทั้งหมดที่ข้ามีสิทธิอันนำเงินจำนวนน้อยวางลงบนโต๊ะ สามหมื่นเหรียญม่วงกับชัยชนะของเจี้ยนเฉินทรัพย์สมบัติส่วนตัวของข้าทั้งหมดวางอยู่บนไหล่ของเจี้ยนเฉินฉินเซียวพูดด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ หนึ่งหมื่นเหรียญม่วงข้างเจี้ยนเฉินตู่กูเฟิงไม่ใช่คนที่ยอมพลาดถูกทิ้งไว้ข้างหลังเขาพูดกับคนที่เดิมพันด้วยท่าทางสงบ บนสังเวียนทั้งเจี้ยนเฉินและซาเอี้ยต่างยืนนิ่งเงียบเจี้ยนเฉินยืนพร้อมกับกระบี่ในมืออย่างไร้กังวลตรงหน้าซาเอี้ยปลายกระบี่ชี้ลงพื้นดินมันพร้อมที่จะทะลวงซาเอี้ยได้ทุกเมื่อ ซาเอี้ยเป็นชายที่มีร่างแข็งแรงกำยำเขาสูงประมาณสองเมตรเขาจ้องมองเจี้ยนเฉินอย่างเยือกเย็นเขาเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่โดยการสวมใส่ชุดเกราะสีเงินซึ่งสามารถมองเห็นพลังเซียนธาตุแสงที่ส่องสว่างและหมุนรอบตัวเขามันทำให้เขาดูเหมือนผู้วิเศษสถานที่เดียวที่ไม่ได้ถูกคลุมด้วยเกราะคือจุดสองจุดที่ดวงตาของเขาซาเอียถืออาวุธเซียนที่ส่องแสงไว้เหนือหัวของเขาสภาพโดยรวมทำให้ซาเอียที่หุ้มเกราะนั้นดูเหมือนเทพเจ้าสงครามที่ได้รับการเคารพ ทั้งสองยืนอยู่บนสังเวียนมานานพอสมควรและแล้วก็มีเสียงประกาศดังขึ้น ทันใดนั้นเทพเจ้าสงครามอย่างซาเอียก็พูดเสียงดังมาจากเกราะเงินของเขาว่าเจี้ยนเฉินถึงแม้ว่าเจ้าจะใช้วิธีพิเศษบางอย่างเพื่อซ่อนการปรากฏตัวของเจ้าข้าสามารถบอกได้ว่าพลังเซียนของเจ้าไม่ได้ด้อยไปกว่าข้ามากนักเจ้ายังหนุ่มข้ามั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปเจ้าจะไปถึงจุดสูงสุดของทวีปเทียนหยวนดังนั้นในการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ว่าข้าจะชนะหรือแพ้ข้าหวังว่าเราจะยังคงเป็นสหายกันไม่ใช่ศัตรู เจี้ยนเฉินตกใจเล็กน้อยหลังจากได้ยินคำพูดเหล่านั้น เขาจ้องซาเอี้ยด้วยสีหน้าประหลาดใจและพูดว่า พวกเราฆ่าสหายของเจ้าคารากาและคาซอดาเฟยเจ้าไม่ต้องการล้างแค้นให้กับพวกเขาหรือ อัญประกาศคู่ ไม่มีความแตกต่างในอารมณ์ของซาเอี้ยภายใต้หอมวกเหล็ก เขาพูดอย่างใจเย็นว่าข้ายอมรับว่าคารากาและคาซอดาเฟยทั้งคู่มาจากสถานที่เดียวกันกับข้า แต่การเป็นพันธมิตรของเรามาจากคนละกลุ่ม เราไม่ใช่สหายแต่เราเป็นคู่แข่งกัน ความสัมพันธ์ของเรานั้นค่อนข้างเปราะบาง และถ้ามันแย่กว่านั้นมันก็จะกลายเป็นศัตรู เจ้ากับหมิงตงฆ่าพวกเขาทั้งคู่ ข้าควรจะขอบคุณพวกเจ้าในความเป็นจริงเจ้าได้กำจัดศัตรูที่มีศักยภาพในอนาคตของข้า ซาเอี้ยถอนหายใจยาว เราสามคนเดินทางร่วมกันมาเป็นเวลานานเกินพอ อาจถึงเวลาแล้วที่เราควรแยกทางกัน ซาเอี้ยพูดอีกครั้งว่า เจี้ยนเฉินไม่ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ข้าหวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้ ดวงตาของเจี้ยนเฉินเปล่งประกายแปลกๆเขารู้ว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ซึ่งเขาเองก็มีความเสี่ยงสูงที่จะถูกลากเข้าสู่สมรภูมิรบที่น่ากลัว หลังจากไตร่ตรองบางอย่างเจี้ยนเฉินจึงกล่าวว่าข้าพูดได้แค่ว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกันสำหรับฐานะสหายนั่นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเป็นได้ง่ายๆด้วยคำพูดสองสามคำซาเอี้ยพยักหน้านั่นเป็นความจริงถ้าเพียงแค่พูดคำเหล่านี้เพียงพอให้คนแปลกหน้าสองคนกลายเป็นสหายกันคุณค่าของมิตรภาพคงไร้ค่าอย่างแน่นอนเจี้ยนเฉินข้ารู้ว่าเจ้าตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะเป็นที่หนึ่งแต่เจ้ามีความสามารถที่จะเอาชนะข้าหรือไม่ อัญประกาศคู่ดวงตาของเจี้ยนเฉินเปล่งประกายด้วยสีหน้าแปลกๆขณะที่เขาพยายามจะเข้าใจว่าซาเอี้ยพยายามทำอะไรแต่เขาเปิดปากแล้วตอบว่าก็ไม่เชิง อัญประกาศคู่ซาเอี้ยหัวเราะดูเหมือนนะว่าเจ้ามีความมั่นใจในตัวเองมากหลังจากนั้นซาเอี้ยจึงนำกระบี่ยาวและกระบี่สีเงินอีกอันหนึ่งออกมาจากแหวนมิติและพูดว่าเจี้ยนเฉินถ้าข้าต้องใช้อาวุธเซียนชิ้นนี้เจ้ามั่นใจแค่ไหนว่าจะสามารถเอาชนะข้าได้ อัญประกาศคู่เจี้ยนเฉินมองดูอาวุธใหม่ในมือของซาเอี้ยด้วยสายตาเป็นประกายถ้าข้าเดาไม่ผิดนี่คงเป็นยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎ ซาเอี้ยหัวเราะอีกครั้งและตอบว่าถูกต้องนี่คือยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎเจี้ยนเฉินถ้าข้าต้องใช้มันเจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าจะเป็นผู้ชนะ อัญประกาศคู่เจี้ยนเฉินนิ่งเงียบและไม่ตอบกลับซาเอี้ยพูดต่อไปว่าเจี้ยนเฉินเจ้าต้องรู้ว่าการที่เราสองคนมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายข้อกำหนดสำหรับงานชุมนุมกลุ่มทหารรับจ้างไม่อนุญาตให้มีอัจฉริยะหลายคนที่เกิดในเวลาที่ไม่ถูกต้องเข้าร่วมฉะนั้นถึงแม้ว่าเราอยากจะสละสิทธิ์เราก็ไม่สามารถทำได้เราต่างก็แข็งแกร่งพอๆกันเราจะต้องต่อสู้กันโดยใช้พลังทั้งหมดที่เรามีเพื่อให้ได้อันดับหนึ่งและเนื่องจากเราต้องเอาชนะอีกฝ่ายเพื่อที่จะเป็นอันดับหนึ่งข้าจะพยายามอย่างดีที่สุดซาเอี้ยหยุดพูดและหันไปมองเจี้ยนเฉินอยู่ครู่หนึ่งและพูดต่อไปว่าถ้าเจ้าเห็นด้วยกับคำขอของข้าข้าจะละความพยายามและมอบตำแหน่งให้กับเจ้า เมื่อได้ยินอย่างนี้เจี้ยนเฉินก็ยังคงมีใบหน้าที่นิ่งสงบ แต่จิตใจของเขาก็เริ่มคิดย้อนกลับไปที่คำพูดแรกของซาเอียเขาได้ข้อสรุปว่ามีความเป็นไปได้ที่คำขอของซาเอียคือการให้เขามีส่วนร่วมในการปะทะกันระหว่างมหาอำนาจ เงื่อนไขของซาเอียค่อนข้างน่าดึงดูดใจ แต่สำหรับเงื่อนไขที่ดึงดูดใจเช่นนี้คงต้องแลกด้วยราคาที่แสนแพง ซาเอียต้องเห็นศักยภาพของเจี้ยนเฉินเช่นเดียวกับความสัมพันธ์ที่เขามีกับหมิงตงหรือเขาต้องการที่จะได้รับการสนับสนุนจากคนทั้งสองคน ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเจี้ยนเฉินจะไม่มีทางเห็นด้วยกับเขาแน่นอน ข้าต้องขอโทษด้วยแต่ข้าเชื่อว่าชัยชนะขององค์การต่อสู้ครั้งนี้ควรถูกตัดสินโดยใช้ความแข็งแกร่งของเราไม่ใช่คำพูด เจี้ยนเฉินพูดเบาๆด้วยท่าทางที่สุภาพ เจี้ยนเฉินเจ้าไม่อยากได้ยินก่อนหรอว่าคำขอของข้าคืออะไร ซาเอี้ยถาม ไม่จำเป็นเจี้ยนเฉินตอบ เจี้ยนเฉินนี่เป็นโอกาสของเจ้าที่จะได้เป็นที่หนึ่ง ข้าไม่กลัวที่จะบอกเจ้าแต่ข้าครอบครองทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ขั้นกลางและยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎ เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถเอาชนะข้าได้หรือ ซาเอี้ยถาม เจี้ยนเฉินมีรอยยิ้มลึกบนใบหน้าของเขาขณะที่เขาตอบว่า ซาเอี้ยถ้าเจ้าโจมตีข้าไม่ได้ยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎในมือของเจ้าก็ไร้ประโยชน์ สำหรับทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ ห้าห้า จริงอยู่ที่มันมีพลังมหาศาลแต่มันก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝน หากเจ้ากล้าใช้ทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ของเจ้า ข้าก็สามารถรับประกันได้ว่าเจ้าจะไม่สามารถปลดปล่อยมันได้ กระบี่ของข้าจะทะลวงคอของเจ้า ถ้าซาเอี้ยไม่ได้สวมหอมวกเหล็ก ทุกคนก็จะสังเกตเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของเขา เขาจ้องมองเจี้ยนเฉินอย่างว่างเปล่าเป็นระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะหัวเราะ นี่เป็นครั้งแรกที่คำพูดของเขาไร้ประโยชน์และโดนเด็กหนุ่มดูถูก หลังจากผ่านไปไม่นานซาเอี้ยก็ถอนหายใจเขาจ้องมองเจี้ยนเฉินด้วยสายตาที่พินิจพิเคราะห์และพูดว่า ถ้าลูกชายของข้าโดดเด่นเหมือนเจ้า ข้าคงดีใจมากแม้ว่าอายุของข้าต้องลดลงไปร้อยปี พันปี หรือหมื่นปีข้าก็จะไม่ขัดข้องเลย อัญประกาศคู่ เจี้ยนเฉินถึงกับอึ้งพูดอะไรไม่ออก